เป็นกรณีคุณบอสอยู่วิทยาที่ขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรเสียชีวิตเมื่อปี 2555 เนี่ยทางด้านเลขาปปช.ก็ยอมรับนะคะว่าปปช.ก็ชี้มูลความผิดคดีบอสอยู่วิทยาจริงโดยทั้งพลตำรวจเอกสมยศแล้วก็นายเนตรนาคสุขต่างก็ไม่รอดค่ะโดนชี้มูลความผิดด้วยส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนก็โดนวินัยไม่ร้ายแรงค่ะ โดยนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ก็บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.เมื่อวานนี้นะคะ 5 กันยายนมีมติชี้มูลความผิดผู้ถูกกล่าวหาในคดีกลับคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอสอยู่วิทยาในข้อหาขับรถยนต์ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐที่เสียชีวิตเมื่อปี 2555 เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนพยานหลักฐานด้านความเร็วของรถไปแล้วจริงๆโดยผู้ถูกกล่าวหาที่ถูกชี้มูลความผิดจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้ก็ต้องรอให้ทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยรับรองรายงานการประชุมก่อนที่จะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนต่อไปด้วยค่ะ โดยในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาหลักอย่างเช่นพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผบ.ตร.แล้วก็นายเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดหรือว่าอสส.โดนชี้มูลความผิดทั้งหมดค่ะส่วนพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบอดีตผู้ช่วยผบ.ตร.ที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้เมื่อครั้งที่ยศของท่านยังเป็นพลตำรวจโทถูกที่ประชุมชี้มูลความผิดไปด้วยเช่นเดียวกันแต่เป็นความผิดในเรื่องของวินัยไม่ร้ายแรงแล้วก็ส่งเรื่องให้ทางต้นสังกัดไปดำเนินการทางวินัยเรียบร้อยแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับคดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด มีทั้งหมด 15 รายค่ะเป็นอดีตข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วแล้วก็ที่ยังรับราชการอยู่รวมถึงพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแล้วก็มีนักการเมืองด้วยค่ะ